เสียงดีมากหูรายละเอียดสุดยอดนะครับสำหรับหูฟัง Beyer ที่เป็นซีรีส์ in-ear นะ DT ปกติเราจะเป็นแบบ headphone ใหญ่ๆเนาะ770 อะไรอย่างเงี้ยรอบนี้มาจะเป็น in-ear นี่ลักษณะหูฟังจะเหมือนกันเลยครับ จะเป็นแบบนี้ เนาะ ก็แต่ละรุ่นที่ต่างกัน 70 เหมาะสำหรับการฟังมือ mix หรือคนที่ชอบฟังรายละเอียดเยอะๆนี่ตัว 71 นี่มือกลองมือเบสตัวนี้เขาจะแบบมี low ที่เยอะกว่าเพื่อนเลย ตัว 72 นี่สำหรับมือกีตาร์นักร้องที่ต้องการรายละเอียดเสียงแบบว่าคมชัดมากขึ้นนะครับ ตัว 72 ก็จะเหมาะเลยตัว 73 นี่ก็จะเหมาะกับนักดนตรีคลาสสิกหรือมือคีย์บอร์ดมือเปียโนที่ต้องการแบบว่ารายละเอียดเสียงชัดเจนประมาณนึง low กำลังดีนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะเลยโอเคอ่ะมาดูในกล่องกันเขาให้อะไรบ้างนี่ hard case สวยมาก แถมจุกหูฟังนี่โอ้โหเยอะเลยหลายไซส์เลือกได้ แล้วก็นี่อะแดปเตอร์หัวแปลงเนาะจากหัวแปลงแล้วก็จะมีนี่ฟิลเตอร์ดึงออกมา นี่มีอีก อันนี้เป็นแบบ memory foam นะ คือเราแบบสามารถดีจัดทรงแล้วก็ใส่หูได้ พอมันคลายตัวมันจะพอดีกับรูหูเลยครับ ก็เลือกใช้ได้ครับ มีให้เลือกหลายรุ่น 4 รุ่นเนาะ เราเป็นแบบคนชอบโทนเสียงประมาณไหนเราก็เลือกใช้ได้ ที่สำคัญนะครับเขาเป็น driver แบบใหม่เลย เป็นตัวเทสลาก็คือจะให้รายละเอียดเสียงที่แบบคมชัดกว่า driver dynamic ทั่วไปนะครับ ออกแบบมากันน้ำกันฝุ่นใช้งานได้ทนทานแน่นอน ใช้งานน้ำเหงื่อออก อันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ก็มีให้เลือกใช้ถึง 4 รุ่นเลยนะครับ เราชอบสไตล์เสียงโทนเสียงประมาณไหนก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองนะครับ